ถ้าหากเรากำลังวิ่งหรือว่าออกกำลังกายอยู่ เวย์โปรตีนนะครับกินถูกวิธีจะทำให้ร่างกายเนี่ยฟื้นตัวได้ไวแล้วก็วิ่งไกลขึ้น งานวิจัยชี้นะครับเวย์โปรตีนมีกรดอะมิโนนะครับที่ครบถ้วนโดยเฉพาะลิวซีนนะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวที่ช่วยซ่อมแซมแล้วก็เสริมสร้างกล้ามเนื้อลดการบาดเจ็บแล้วก็ฟื้นนะครับฟื้นตัวฟื้นแรงได้เร็วนะครับเหมาะกับนักวิ่งแล้วก็คนเล่นฟิตเนส ต่อมื้อนะครับควรที่จะได้รับโปรตีนสักประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ กรัมหรือว่าสักประมาณ ศูนย์จุดสองห้า กรัมนะครับต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมซึ่งจะทำให้เราเนี่ยได้รับลิวซีนนะครับประมาณ สองจุดห้าถึงสาม กรัม การที่เราเลือกเวย์นะครับที่ผ่านการทดสอบคุณภาพได้มาตรฐานและจำไว้นะครับว่ากินมากเกินไปก็อาจจะทำให้ทำให้ไตนะครับคือทำงานหนักหรือว่าพลังงานเกินดังนั้นจึงควรกินให้พอดีกินได้ทั้งก่อนแล้วก็หลังฝึกนะครับแต่ว่าถ้าจะให้ดีนะครับควรกระจายโปรตีนนะครับทุก สามถึงสี่ ชั่วโมงและถ้าวิ่งยาวควรผสมคาร์บเล็กน้อยนะครับเพื่อฟื้นฟูไกลโคเจน เลือกเวย์ที่มีคุณภาพสูงได้มาตรฐานแล้วก็ปลอดภัย ทานในปริมาณที่พอดีนะครับเพื่อสุขภาพระยะยาวอย่าลืมนะครับกดตะกร้าด้านล่างนะครับสำหรับเลือกเวย์โปรตีนที่มีคุณภาพดีแล้วก็ปลอดภัย